สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
นภัสนันท์ แมนุสิทธิ์ ซี อี โอ แบรนด์ BLESS การันตีด้วยรางวัล WORLD CLASS Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในสาขา The Best of International Product ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ แบรนด์ BLESS เจลอาบน้ำที่ช่วยเสริมพลังดึงดูดให้กับตัวคุณ ด้วยแปดสารสกัดสุดพรีเมียม สมกับสโลแกน แค่อาบก็รับพร สนใจผลิตภัณฑ์หรือสมัครตัวแทนจำหน่าย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบรสออฟฟิเชียล ไอ จี เบสออฟฟิเชียล เก้าเก้าเก้า ค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หก ห้า ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋ยนะคะนภัสนันท์มานุสิทธิ์นะคะ เป็น ซี อี โอ แบรนด์ BLESS นะคะ ก็ Product ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็น shower gel หรือว่าเจลอาบน้ำนะคะ ที่เสริมสร้างพลังดึงดูดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าของเรานะคะ แค่อาบก็รับพรนะคะ อุ๋ยจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่า Product ของเราเนี่ยพรีเมียมขนาดไหนนะคะ นั่นก็คือของเรานะคะ มีสารสกัดนะคะ ระดับรางวัลโนเบลนะคะ และก็มีสารสกัดนะคะที่อยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลกเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ นอกจากสารสกัดที่พรีเมียมแล้วนะคะ เราก็ยังเป็น item นะคะที่เสริมสร้างพลังดึงดูดให้กับคนที่ได้ใช้ ก็คือสายมูเบาๆนั่นเองนะคะ นั่นก็คือของเรานะคะ ยังใส่สารสกัดที่เป็นว่านมหาลาภว่านมหาเศรษฐี และว่านเงินไหลมาค่ะ บอกเลยนะคะ ใครที่เป็นสายมูแล้วก็อยากดึงดูดโชคลาภเงินทองนะคะ item ตัวนี้ค่ะ แค่อาบก็รับพรเลยค่ะ อันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเรานะคะกล้าการันตีเลยนะคะว่าเราจะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ เพราะว่าสารสกัดของเราพรีเมียมมากๆนะคะ เราใช้ครั้งแรกเนี่ยก็จะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสนะคะ ก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ รวมถึงนะคะก็จะดึงดูดโชคลาภเงินทอง เมตตามหานิยมเสน่ห์ต่างๆ เข้ามาหาคนที่ใช้ค่ะ feedback ดีมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดูกันนะคะ ต้องบอกเลยว่า feedback ดีสุดๆ เรานะคะเพิ่งเปิดตัวแบรนด์มาได้ไม่นานแต่บอกเลยว่ายอดขายถล่มทลายมากๆ แล้วก็ คนใช้นะคะส่งรีวิวมาให้เยอะมากนะคะ คือประทับใจทั้งในมุมที่ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็คนหลายๆคนนะคะที่แพ้สบู่หรือว่าแพ้พวกสารเคมีต่างๆ ตัวนี้ดีมากๆ เพราะว่าของเราเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆค่ะ อุ้ยเพิ่งเริ่มค่ะ ตอนนี้ก็คือมีในไทยแต่ว่าตอนนี้มีทางฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีเพื่อนทางพม่านะคะ แล้วก็ลูกค้าทางพม่าเนี่ยเริ่มติดต่อเข้ามาแล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ตัวแทนในประเทศไทยก็คือกำลังเริ่มขยายตัวแล้ว การตลาดของเรานะคะบอกเลยว่าครอบคลุมทุกมิติช่องทางมากๆเลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยคือเราเข้าใจเรื่องเขาเรียกว่าจิตวิทยาคนเนาะนะคะตอนนี้ก็คือมีมีวางแผนออกทีวีด้วยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการทำพวกคลิปไวรัลคลิปต่างๆนะคะคือครบทุกช่องทางเลยนะคะบอกเลยว่าแบรนด์เรากำลังเติบโตแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆเลยค่ะเป้าหมายของเราคือเป็นระดับโลกเลยค่ะบอกเลยว่าแบรนด์ของเรานะคะคือเน้นในเรื่องของการสร้าง branding นะคะที่ชัดเจนก็คือเป็นแบรนด์ที่พรีเมียมนะคะเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่า เป็น global brand จริงๆอ่ะถ้าทุกคนไปสังเกตได้นะคะในภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรานะจะเห็นได้เลยว่าของเรานะคะเป็นระดับโลกมากๆแล้วก็รวมถึงในระบบการดูแลตัวแทนของเราก็เป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็นแบบมืออาชีพนะคะเราเนี่ยเซตระบบ support ซึ่งลงทุนด้วยเงินมหาศาลมากๆนะคะในการดูแลตัวแทนแล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็มีการใช้นวัตกรรมต่างๆเข้ามาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะตอนนี้ก็คือทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะก็คือ ตัวแทนเนี่ยรับไปปุ๊บเนี่ยสามารถขายทั้งในออนไลน์และออฟไลน์แต่ว่าในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเราก็คือมีสอนให้นะคะคือครบหมดเลยทุกวงจรก็คือของเราเนี่ยการ training จะค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ได้ได้เห็นคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะไม่ต้องเชื่ออุ๋ยนะคะแต่เข้ามาลองใช้เองดูว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะใช้แล้วจะปังแค่ไหนใช้แล้วจะผิวสวยแค่ไหนนะคะต้องมาลองเองแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจในมุมธุรกิจนะคะเราก็เปิดรับสมัครตัวแทนอยู่นะคะบอกเลยว่าแบรนด์ของเรานะคะมีระบบที่คอย support ตัวแทนนะคะแบบครบวงจรมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการ training การเรียนการสอนระบบการตลาดการ marketing ทุกอย่างครบเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้วนะคะลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ